วันพุธที่30สิงหาคม2566ในจำเริญโพธิยอดอธิบดีกรมธนารักษ์นายสมมาตรมณียันรองอธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์ลงพื้นที่โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนครพนมบนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่นพ1384นพ1385 ตำบลอาสามารถอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมเนื้อที่ประมาณ1,335ไร่2งาน28.1ตารางวาเพื่อตรวจติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการให้เป็นไปตามข้อเสนอการลงทุนของผู้เช่าที่ราชพัสดุรายบริษัท JCK International จำกัดตอนนี้เนี่ยในระบบะเขตเศรษฐกิจพิเศษของเราเนี่ยก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมนะครับ พื้นที่กว่า1,336ไร่ซึ่งผมได้ไปตรวจเมื่อเช้านี้นะครับซึ่งมีบริษัทที่ประมูลได้แล้วแต่ว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการวางแผนในการจะดำเนินการนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดนครพนมเองก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจทาได้มีหนังสือมาทางผมนะครับผมกับทะลองสมมาตรมณียันก็มาลงพื้นที่วันนี้เพื่อจะมาตรวจสอบความพร้อมแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะกลับไปที่ กรุงเทพนะครับจะเชิญตัวแทนของบริษัทเนี่ยมาให้รายงานความคืบหน้าของแผนดําเนินการนะครับเพื่อที่ทางเราเนี่ยจะได้ไปรายงานคณะกรรมการเศรษฐกิจพิเศษซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมเนี่ยเมื่อมีผู้ประมูลได้แล้วเขาได้ดําเนินการอย่างไรบ้างนะครับก็ไปดูพื้นที่มาแล้วเมื่อเช้าก็พบว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ใกล้กับตัวด่านศุลกากรนครพนมนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับศูนย์ ขนถ่ายแล้วก็จ่ายสินค้า200ฝ่อไรซึ่งกำลังจะก่อสร้างแล้วก็มีทางรถไฟรางคู่ผ่านมาทางพื้นที่ซึ่งคิดว่าความพร้อมในด้านของโครงสร้างพื้นฐานพร้อมมากก็คิดว่าคงจะมีความก้าวหน้าในส่วนใน,ในส่วนของนครพนมขณะที่ช่วงบ่ายในวันเดียวกันอธิบดีกรมธนารักษ์ร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่โครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดมุกดาหารบนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่มหห512ตำบลคำอาหวนอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเนื้อที่ประมาณ1,081ไร่23.1ตารางวาเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับฟังความคิดเห็นหรือ Market s o ซ n วดิ้ร่วมกับผู้ประกอบการในพื้นที่ ส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่31สิงหาคม2,566เขติอิเขเศษฐกมุกดาหารเนี่ยได้ผ่านการดำเนินการเนี่ยประมูลมาแล้วหลายครั้งแต่ว่ายังไม่มีผู้สนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้ที่ผมลงพื้นที่ผมก็คงจะมาทำตัวมาเก็ตซาวดิ้งเพื่อที่จะดูสิว่า สิ่งที่รัฐบาลได้ให้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์นะครับทาง BOI ส่งเสริมการลงทุนทางสัมพกรณ์สุรรก,กรแล้วอื่นๆเนี่ยเพียงพอไหมสาธารณภโภคต่างๆเพียงพอไหมเพื่อที่จะได้เอาไปปรับในการที่จะประมูลครั้งต่อไปหรือถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยความพร้อมในเรื่องของการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษยังอาจจะยังไม่เพียงพอเราอาจจะต้องปรับแผนในการดําเนินการแต่ก็ขอดูมาร์เก็ตเซอรดิ้งของวันพรุ่งนี้ว่า ทางผู้ประกอบการในส่วนของส่วนภูมิภาคหรือในมุกดาหารเขาต้องการอะไรต่อมาวันที่31สิงหาคม2566จังหวัดมุกดาหารร่วมกับสำนักง,งานธนารักษ์พื้นที่มุกดาหารจัดประชุมรับฟังความคิดเห็น market sounding การดำเนินโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษมุกดาหารบนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่มหห้1ห และมหอหอ512ตำบลคำอาหวนอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเนื้อที่ประมาณ1 0 8 1ไร่23.1ตารางวาจากผู้ประกอบการภาคเอกชนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดมุกดาหารหอการค้าจังหวัดมุกดาหารหน่วยงานราชการในพื้นที่เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาดำเนินการเปิดประมูลหาผู้ลงทุนในที่ราชัพัสดุดังกล่าวต่อไปตัวมุกดาหารเองเ,องเององนี่ยยังไม่ห มีอะไรที่จะต้องทำรู้การก็ทําไปตามที่จังหวัดมุกดาหารมีศักยภาพศักยภาพแล้วสแตนเดอร์อยดนะต้องสแตนเดอร์ยนะครับที่มีศักยภาพก็คืออย่างที่ภูมเรียนตรงนี้มันเป็นโลเคชัน่นมันเป็นเหมาะสําหรับในการกระจายสินค้าก็ทาตรงนี้นะฮะด้ผู้ประกอบการที่มีความสนใจได้ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่จะนําไปสู่โครงการที่ดีเข้ามาอีกมากแต่หากเพิ่มเงื่อนไขที่ดีในการดึงดูดให้เพิ่มขึ้นจากเดิมในการเปิดประมูลเช่นเงื่อนไขาทางด้านภาษีเงื่อนไขด้านสิทธิ์ในการลงทุนให้มากกว่าพื้นที่อื่นรวมถึงความสะดวกในการประสานงานกับทางภาครัฐที่สะดวกมากยิ่งขึ้นเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนให้มีความมั่นใจที่จะเข้ามาลงทุน ด้วยแนวทางของทางรัฐเนี่ยจริงๆเข้าใจเจตนาอันดีนะครับก็เป็นการกระตุ้นทําให้พื้นที่ของเราเ่ยมีการพัฒน,นาแล้วก็จเจริญมากยิ่งขึ้นจริงๆด้วยโครงการนี้เนี่ยก็นําพามาซึ่งหลายๆโครงการที่ดีต่อพื้นที่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีแรงดึงดูดมากขึ้นจากเดิมเพราะว่าจากที่ผ่านมาอย่างที่เห็น,หนก็คือมีการเปิดประมูลแต่ว่ามีผู้สนใจยังน,น้อยอยู่ ไม่ว,ว่าจะเป็นเงื่อนไขต่างๆไม่ว,ว่าจะเป็นพวกวเงื่อนไขทางด้านภาษีเงื่อนไขของการที่การที่เขามาลงทุนแล้วเนี่ยเขาควรจะได้สิทธินอกเหนือจากพื้นที่อื่นอย่างเช่นการดําเนินประสานงานกับทางภาครัฐต่างๆเขาควรจะต้องสะดวกมากยิ่งขึ้นรวมแม้กระทั่งเรื่องของราคาค่าเช่าพื้นที่นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดมีการปรับราคาตรงนี้ให้มีความ ่่นนงดดู้าาึึกขจะะเปป็นนะนนนนส่่่่วททีีจกกกรรตต้้้้้ใใหพืาางๆถูชชโย์มขึังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนติดก,กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางตามแนวระเบียงตะวันออกตะวันตกหรือ e w e c โดยมีสะพานมิตรภาพ2มุกดาหารสวรรค์นนเขตเป็นจุดเชื่อมต่อทำให้เป็นจุดเชื่อมโยงการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญกับประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ที่มีอุปสงค์ทางการค้าสูงหลายประเทศเช่นสปปลาวเวียดนามและจีนพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจะเป็นเสมือนประตูด้านการขนส่งเพื่อสนับสนุนการผลิตในประเทศเพื่อนบ้านรัฐบาลจึงมีนโยบายในการดําเนินการพัฒนาพื้นที่ในการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะส่งผลดีต่อการส่งออกในประเทศไทยในระยะยาว สร้างมูลค่าด้านการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคตรวมถึงรองรับการรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตต่อไป